สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็จะมีตัวเลขแนวทางจากน้องอ้นหนุ่มดวงเฮงมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะค่ะ แอดก็จะขอขอบคุณนะคะ ลุงสอผ้าโชคนะคะ ที่ได้ส่งคลิปมาให้แอดได้นำเสนอนะคะ ตัวเลขแนวทางจากน้องอ้นนะคะ ให้ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยได้รับชมเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะมาไปเบิงไปฟังนำกันนะคะ ว่าในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้น้องอ้นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
น้องอ้นแล้วครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวน้องอ้นก็อยู่นี่พอดี เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคุยกับน้องอ้นครับ สวัสดีครับน้องอ้นครับ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
แต่ยังไงเนาะงวดที่ผ่านมาน้องอ้น
งวดที่ผ่านมาถูกปังๆครับ
ถึกปังๆตรงๆเล่นมา
ตรงๆทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงครับ
อ๋อ
ล่าง17
โอ้ยตรงคักเนาะ
ตรงครับ
17ตรงๆพี่น้องเอ้
ครับผม
ยบ่ได้กลับเลย
ก็ได้ครับเน้นล่างอีกต่างหากครับ
เน้นล่างพร้อมเนาะโอ้ยได้หลายปานไหนบัดนี้น้องอ้นงวดที่ผ่านมา
งวดเมื่อกี้ถือลอตเตอรี่20ใบ
โอ้ยถึก20ใบลอตเตอรี่ใต้ดินก็ได้
ได้ 170,000
โอ้ก็ถือว่าก็สมควรเนาะ
ครับพอสมควรได้200,000กว่าบาท
200,000กว่าบาท อันไปจับอยู่วัดบุรพาเนาะเมื่อนั้นเนาะโอ้ยขันพี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำอยู่หันก็สิได้น้ำหลายอยู่เนาะ
ครับ <laughs> ตอนอยู่วัดเนี่ยคือเหมาหมดเลย17
แม่นเหมาหมดเลยเนาะเกลี้ยงแผงเลยบ่มีเลย
เกลี้ยงแผง
เอาบัดนี้งวดนี้ได้เป็นยังไงงวดนี้จุดธูปบ่หรือเฮ็ดจังไดเนาะ
งวดนี้ก็มีสอง
แนวทาง
แนวทางก็มีจุดธูปกับทะเบียนรถ
อ๋อมีเลขธูป
ทะเบียนรถที่หายเพิ่งไปเอามาก็คือเป็นเลขมงคลที่ให้โชคตลอดอยู่แล้ว
โอ้รถคันนี้
คันนี้ให้โชคตลอดอยู่แล้ว
ครับ
คือแต่ละงวดมันก็สิวนเวียนอยู่ภายใน4ตัวนี้อยู่แล้วงวดนี้ก็เลยได้ไปได้ทะเบียน
โอ้อันได้ทะเบียนใหม่มาคือทะเบียนมันหายไป
คือไม่มันหายคือได้ทะเบียนตัวนี้มา งวดนี้ก็เลยสิเล่น
ได้สิจัดชุดนี้
ทะเบียนรถ ครับ
จัดตามนี้เนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้อง น้องอ้นสิจัดตามนี่แหละครับ เดี๋ยวน้องอ้นก็สิตัดให้พี่น้องอยู่สิจัดให้ FC คือเก่าแหละครับ ว่าน้องอ้นสิเล่นตัวใดเน้นตัวใดครับกว 2789อุดรธานี
ครับ
มันหายไปโดนแล้วบ่น้องอ้น
หายโดนแล้วครับ ประมาณจะปีแล้ว
โอ้
<laughs> จะปีแล้วเพิ่งเป็นติดต่อไปติดต่อที่ขนส่งไปประมาณ3-4เดือนแล้ว ก็บ่ไปเอาจักเทื่อบ่มีเวลาบัดนี้ก็เลย มื้อวานมื้อก่อนก็เลยไปเอามา
เลยไปได้ป้ายนี่มา
ครับเลยอันนี้คือว่าป้ายใหม่มา
โอ้ได้ใหม่บ่มันสิอยู่นี่นะเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ได้จัดตามนี้แล้วเด้อ
ก็เลย ก็เลยจัดเลขทะเบียน รถเจ้าของเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไปประมาณ10กว่าใบ
10กว่าใบแล้วมันบ่
ครับ
สำหรับชุดนี้น้องอ้น ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว10กว่าใบแล้วเด้อพี่น้อง จังใดพี่น้องก็ลองไป หยิบมาจากใบสองใบก็ได้ครับชุดนี้เดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่บอก
ครับแม่น
โอ้มันเป็นเลขตัวเดียวกันหมดตัวนี้
เป็นชุดก็มีแต่ว่าเป็นใบก็มี
ครับ
ส่วนเป็นชุดมีหน่อยแต่ว่าเป็นส่วนนั้นเป็นใบ
ครับครับส่วนมากก็เป็นใบแต่ลงท้าย89นี่หมดเนาะ
ครับ
ลงท้าย89ครับพี่น้อง มักชอบตามน้องอ้นก็ไปจัดตามน้องอ้นได้เด้อครับเด้อ น้องอ้น7งวดผ่านแล้วครับ งวดนี้งวดที่8ได้น้องอ้นเนาะ
งวดที่ 8ครับ
ครับ เฮงบ่เฮงก็ถูกมาแล้ว7งวดแล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่8พี่น้องก็ล่องเกาะน้องอ้นไปเบิ้งครับบางที่เขาอาจจะโชคดีกับน้องอ้นครับ นี่แหละครับน้องอ้นจัดมาแล้วจักใบน้องอ้นทั้งหมดนี่
14ใบ
14ใบครับน้องอ้นจัดมาแล้ว14ใบ งวดที่ผ่านมาน้องอ้นถูก17 20ใบบ่
ครับ20
20ใบว่าซั่นครับ ไปเหมาอยู่วัดบุรพาเกลี้ยงแผงเลยครับเมื่อนั้นครับ เอาพี่น้อง FC ผู้ใด อยากตามน้องอ้นครับ ก็ นี่แหละครับก็ติดน้องอ้นก็ซื้อตามน้องอ้นได้ครับ เท่ากับ เอาดวงไป บางที่เขาอาจจะเฮงกับน้องอ้นก็ได้ครับพี่น้องครับ เขาต้องตามคนเฮงนี่ครับพี่น้อง ครับซื้อหวยตามน้องอ้นแล้วกับอย่าลืมว่าร้านส้มตำน้องอ้นเด้อครับคันแวะมาพี่บุญรักก็แวะ
ร้านส้มตำลืมผัวเด้อครับเด้อสี่แยก้
โอ
ใจกลางอำเภอเลย
ส้มตำลืมผัวติน้องอ้น
ครับผม
อยู่สี่แยก
สี่แยกใจกลางอำเภอเลยครับ
ครับครับสี่แยกใจกลางนะครับ คันพี่น้องผ่านมาทางนั้นหิวข้าวหิวปลาก็แวะน้องอ้นได้ครับ แวะถามข่าวถามข้าว ถามแนวทางได้เนาะน้องอ้นเนาะ
ได้ครับ
ขอแนวทางจากน้องอ้นได้ตลอดเวลาว่าซั่น แต่ว่าสำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ FC ขอมาว่า ขอเบอร์โทรน้องอ้นแน่สั่นแต่ว่าน้องอ้นบอกว่าเบอร์โทรนี่บ่สะดวกเนาะน้องอ้นเนาะ
ครับ
เพราะว่าน้องอ้นก็มีภาระหลายอย่างว่าสั่นบ่ มีเวลานะครับพี่น้องครับน้องอ้นบ่มีเวลาที่สิ มารับนะครับบ่แม่นว่าบ่อยากให้คืออยากให้อยู่ <laughs> แต่ว่า หาเวลาสิมารับโทรศัพท์ยากว่าซั่นน้องอ้นว่าครับ ครับบัดนี้เฮาก็มาตามเบิ่งตัวเลขที่น้องอ้นจัดงวดนี้ครับ มีหยังแน่พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องอ้นสิจัดให้ตัวใด มันก็มีเลขรถเลขธูปมันบ่น้องอ้น
ครับ
นี่แหละครับคือตัวเลขสำหรับน้องอ้นที่สิจัดงวดนี้ครับ เป็นเลขที่สวยงามเด้อพี่น้อง สี่ตัวก็คือเลขทะเบียนรถล่ะครับ2789ครับ ทะเบียนรถนี่ หายไปได้ เกือบปีแล้วครับหัวแต่ได้มาว่านนี่ครับเอามันสิประจวบเหมาะอยู่เด้ครับพี่น้องงวดนี้ มาได้งวดนี้พอดีอีก รถคันนี้นี่แห้งตลอดบ่น้องอ้น
เฮงเฮงครับ4-5งวดต่อละ
สี่ห้างวดต่อ
คือวนเวียนอยู่ในสี่ตัวนี้
สิวนอยู่นี่เตียน้องอ้น
ครับวนอยู่ในเนี่ย
วนอยู่ในสี่ตัวติต้องติดทุกงวดมันบ่
แม่นครับ
โอ้เนี่ยแหละครับ
บ่ตกกลับกับโตตรงเลยครับ
บ่กลับกะตรงว่าซั่น
ครับ
งวดนี้เผลอๆกะสิตรงตัวนี่89น้องอ้นจัดให้ก็มี2789ครับ โอ้เลขธูปก็สวยเด้อพี่น้องเลขธูปงวดนี้นี่ เห็นมีหลายสำนักออกมาแบบนี้492ครับเลขธูป492เมื่อวานนี่ไปท้ายถ้ำอยู่ไสน้อเห็นเลข492เพิ่นจุดธูปได้249จะเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม ตัดเล่นเอานะครับ
ครับ
บางเทื่อน้องอ้นก็ตัดให้บ่ถือคือกันแต่ว่าก็ต้องตัดเล่นเอา
ให้ FC ไปตัดไปแยกเอาก็ได้เนาะ
ครับ คืออันนี้คือแนวทางที่น้องอ้นสิเล่นงวดนี้
ครับอันนี้เป็นเลขแนวทางของโนนเด้อพี่น้องครับ คืองวดนี้น้องอ้นสีเลน แบบนี้ครับ
อืม
น้องอ้นตัดแบบนี้จัดแบบนี้
ครับ
สำหรับงวดนี้ สำหรับพี่น้องอาจจะไปตัดเป็น78ก็ได้
79ก็ได้ครับ
79ก็ได้
29ก็ได้
ครับ ตัดเอาอยู่ใน4ตัวเนี่ยแล้วน้องอ้นว่ามันเฮ่งเฮ่งเฮ่งอยู่กับรถคันนี้
ครับ
ส่วนมากสิออกอยู่นี่ว่าสันน้องอ้นว่าพี่น้อง
ส่วนมากสิออกนี่
ครับพี่น้องไปซับเอาเด้อครับ บ่หลายตัวครับบ่หลายตัวดอกพี่น้องไปซับ28ก็ได้น้องอ้นเนาะ29 ก็ได้
แม่น 28นี่ก็เดือนหน้าก็เป็นวันเกิด พระราชา ร.10เนาะ
บ่แน่เด้เนาะ
แต่บ่แน่คือกัน
ตัดเป็น 28 29ก็ได้ครับพี่น้อง หรือสิว่า 78ก็ได้ 79ก็ได้ โอ้ มีแต่เลขงามๆ เลขงวดนี้งามอยู่ในนี่แหละพี่น้องไปตัดเอาครับ เลขธูปครับ มาเบิ่งเลขธูปของน้องอ้นนี่ก็สวยเด้อครับ พี่น้องครับ เลขธูปก็มี 492 ครับ 492 อันนี้บ่หลายตัว ก็ที่เป็น 49 ก็ได้เนาะ
ครับ
แต่น้องอ้นตัดมานี่มี น้องอ้นตัดให้ตรงๆ คือ 4292 เลยครับ พี่น้องสิไปตัดบ่เอาตามน้องอ้นก็ได้ แต่ที่น้องอ้นตัดมาคือน้องอ้นเล่นแบบนี้ครับ น้องอ้นลงทุนแบบนี้ครับ ก็คือลงทุนก็คือนี่แหละครับ ลอตเตอรี่ที่ไปหยิบมานี่ 14 ใบ นี่ครับ 14 ใบแล้วที่น้องอ้นหยิบมาครับ ก็เป็นเลขชุดนี้ นี่แหละครับ ก็ชัดเจนครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่รอคอยน้องอ้นครับ มื้อนี้ก็ได้แล้วครับ แนวทางจากน้องอ้นครับ มักชอบตัวใดก็จัดได้ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น น้องอ้นก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกคนล่ะครับ เพราะว่าน้องอ้นก็ถูกมาแล้วเจ็ดงวด อันนี้เป็นงวดที่ 8 ครับพี่น้องครับ
8 ครับ
ครับ งวดที่ 8
ต่อกันเลยนะครับ บ่แม่นเว้นงวด
บ่ได้เว้นงวดเด้ นี่คือติดต่อกันครับพี่น้องครับ จักเฮงบ่เฮงนะครับ แปดงวดต่อกัน อ้นเจ็ดงวดต่อกันครับ
เจ็ดงวดต่อกัน
งวดที่ 8 อันนี้งวดที่ 8 อยู่ อ่ะ น้องอ้นก่อนสิจบนี่น้องอ้นว่ามีแถมความฝันว่าซั่นครับ น้องอ้นฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่น ฝันว่าจั่งใดก็น้องอ้น
ฝันว่าพ่อไปถูกตำรวจจับอยู่บ้านคุณอาครับ คุณอาปั๊มน้ำมันบ้านแดงครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ตั้งแต่สมัยอ้นไปอยู่นำเพิ่นน้อยๆ
ครับ ครับ
ไปคลุกคลีอยู่หั่น บ้านเลขที่เพิ่นตัวนี้เนาะ
โอ้ อยู่บ้านเลขที่นี่ติ
ครับ เอาก็เลยว่า พ่อเจ้าคือไปถูกจับอยู่หั่นเนาะ
เขียนไว้นะ ฝัน ฝัน
เจ้าคือไปถูกตำรวจจับอยู่หั่น เจ้าไปเฮ็ดอีหยังคือถูกตำรวจจับอยู่หั่น ความในความฝันนะ คือฝัน คือบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
บ้านเลขที่เพิ่นที่น้องอ้นฝันถึงบ้านเลขที่นี่ว่าซั่น พอไปฝันว่าพ่อของอ้น น้องอ้นนี่แหละ พ่อของน้องอ้นไปถูกจับอยู่หั่นแม่นบ่น้องอ้น
แม่นครับ
ในฝันครับ อันนี้ก็แถมท้ายพี่น้องครับ เลขฝันเด้อ เลขฝันครับ
เลขฝัน อันนี้เลข
บ้านเลขที่เพิ่นครับ บ้านเลขที่ที่น้องอ้นฝันว่าพ่อถูกจับครับ ก็บ่แน่เด้อครับ
ครับ
ก็เป็นเลขสวยเนาะน้องอ้นเนาะ
มันก็คือมาเข้ากันกับเลขธูปจังซี่นะ
มันมาเข้ากับเลขธูป เพราะมันมี 9 กับ 2 เนาะ
แม่น
อ้าว มันก็ประจวบเหมาะอีกเด้นี่ก็ได้พี่น้อง
ประจวบเหมาะ เพราะว่าเมื่อคืนก็อธิษฐานอยู่ก่อนนอน
โอ้
อธิษฐาน
เอา โอ้ สวยสวย เอา ก็ขอบคุณหลายๆ บาดนี้
บ้านเลขที่เราก็ 192
นี่แหละครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับแนวทางน้องอ้นมื้อนี้เนาะครับ กับ มีแบบนี้ครับ เลขแนวทางของน้องอ้นมื้อนี้ นี่แหละครับ เลขแนวทาง บนสุดก็คือทะเบียนรถครับ 2789 น้องอ้นตัดให้ก็ 2789 ต่ำลงมานี่ก็เป็นเลขธูปครับ 492 น้องอ้นก็มาตัดให้ 4292 ครับ แล้วเมื่อคืนนี้น้องอ้นมาฝันว่าพ่อของน้องอ้นไปถูกจับอยู่บ้านเลขที่ 192 ครับ น้องอ้นก็ฝันว่า เอ๊ะ ก่อนสินอนก็อธิษฐานว่าคือสิมาตรงกันคักแท้เลขธูปว่าซั่น มาตรงกับเลขธูปว่าซั่นครับ เอา จั่งใดพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ